คุณกังวลใจอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าจะซื้อรถมือสองสักคันแล้วอะไรคือความอุ่นใจ คลิปนี้จะไขข้อสงสัยให้คุณ มาตรฐานใหม่รถยนต์ใช้แล้วที่ Gorillacar คุณจะได้รับความอุ่นใจไปถึง 3 ต่อ มีดังนี้ครับ 1. ดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถแบบอุ่นใจได้ครับ รถของเราทุกคันผ่านการตรวจสอบโดยผู้ชำนาญการจากประเทศญี่ปุ่นตรวจมากกว่า 344 จุดรอบคัน ซึ่งจะทำให้คุณซื้อรถแบบอุ่นใจ ยิ่งอยู่ระยะไกลนะครับ ก็ตัดสินใจซื้อรถกับเราง่ายแบบหมดกังวล ต่อที่ 2 ครับ warranty ศูนย์ยาวนานถึง 2 ปีเต็ม รถบางคันครับเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยเทียบป้ายแดงก็ยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อรถยี่ห้อไหนกับเรา ก็อุ่นใจมีประกันอะไหล่ศูนย์ให้นะครับ ซึ่งสามารถเข้าศูนย์บริการยี่ห้อนั้นๆ ได้ทั่วประเทศไทย ต่อที่ 3 ครับ อุ่นใจเหมือนมีเพื่อนร่วมทาง ของเรามีบริการฉุกเฉิน SOS ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือในกรณียางแตก หรือจะเป็นบริการช่วยเหลือเติมน้ำมันในยามที่น้ำมันหมด หรือจะเป็นการพ่วงแบตเตอรี่เมื่อรถสตาร์ทไม่ติด และบริการช่วยเหลือโดยช่างกุญแจ ผู้ชำนาญการในกรณีที่เราลืมกุญแจไว้ที่บ้าน หรือลืมไว้ในรถสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันนะครับและอยากได้ความอุ่นใจ พร้อมแล้วยกหูเลยครับที่ 0924478888 ครับ ของเรามีสต็อกให้คุณเลือกมากกว่า 200 คัน และเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด เพราะคุณคือคนสำคัญ Gorillacar รักรถรักคุณ สวัสดีครับ